People can see นะคะ นี่ก็คือเชอรี่นะจ๊ะท่านผู้ชมค่ะ Take it all เลยค่ะ เยิ้มๆฉ่ำๆใครชอบของหวานๆใครอยากจะ อะไรวัน สวัสดีจ้าพี่น้องต้อนรับสู่อิสานวีซ่าจากเป็นจเดน้องพี่น้องสบายดีกันอยู่ทุกท่านหรือเปล่าวันนี้ที่เบลเยียมอากาศเริ่มดีแล้ว 20 องศาดอกไม้ต่างๆเริ่มบานดอกแมกโนเลียเริ่มบานอากาศดีวันนี้เรามากินไอติมกันก่อนพี่น้องว่าจะเป็นอย่างไรไปชมกันจ้า ว้าววันนี้นางงามได้ทานอะไรกันคะเนี่ย วันนี้บรรยากาศเราอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียประเทศออสเตรเลียประเทศเบลเยียม Take it up สิ นี่ก็คือ เชอร์รี่นะคะ3ก้อนนะคะ กิน3ก้อนมานะคะใครอยากจะกินกับนางงามนะคะท่านผู้ชมขา นี่ แซ่บบอ บรรยากาศดีดีพี่น้องอันนี้แต่ว่าดอกไม้เขายังไม่ออกนะวันนี้จะพาพี่น้องมาชิมนางงามว่าจะแซ่บหรือเปล่าใบไม้ดอกไม้กำลังสวยสวย มากินดูสินายขา พี่น้อง ก็พามากินทุกปีเนาะนี่ก็คือเชอรี่นะจ๊ะ อ่ะ เนี่ย น้องบรรยากาศ สวยบ่ ข้างหลังนางงามก็เป็นแม่น้ำนะ
อร่อย
อร่อยติเธอ กินเยอะๆสิคำใหญ่ๆ put a lot เนี่ย put a lot กิ๊กกันเร็วๆ อันนี้ก็คือ อะไรนะวิม อ่ะ Check this สิ put it inside put it make it nice no put like this People can see นะคะ นี่ก็คือเชอรี่นะจ๊ะท่านผู้ชมค่ะ Take it all เลยค่ะ Take it all เลยค่ะ เยิ้มๆฉ่ำๆใครชอบของหวานๆใครอยากจะ อะไรนะ ใครอยากจะ เพิ่มเติมความหวานนะคะเชิญได้เลยนะคะวันนี้บรรยากาศพามานั่งมาเดิน กินอาหารยกขึ้นเลยค่ะคุณขา ยกกินนะคะ ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะคะ ใครที่ตามหานางงามใครบอกว่าคิดถึงแซบบอ
แซ่บ
แซบหลายบอ
แซ่บมาก
แซบมากๆไหม อีนางงามพี่น้องจ๋า ดูสิมันเยิ้มย้วย อากาศเริ่มดีก็เริ่มมารับประทานมาหาทานกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ เห็นไหมคะมันสวยมันน่าทานมาก
Lekker.
เลเกิดติคะ คุณนาย นี่เด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศ ข่อยไปสิโชว์ความสวยของข่อยเลยเพราะว่าข่อยนะ อิหยังก็ เอากินขนมปังซิอยู่ หลังจาก how is it about your soup อ่ะ
<laughs> My soup is very nice.
นางบอกว่าซุปเห็ด your champignon soup เหรอ
And you know, it's very nice as a cold smoothie.
อ๋อนางบอกว่ามันเหมือนกับสมูทตี้มา
Yeah.
นางงามมาบอกความในใจนะคะท่านผู้ชมขา
Like a vegetable smoothie.
ว่านางยังมีชีวิตอยู่นะคะได้ออกมานั่งกินไอศครีมในบรรยากาศเดินชม สวนชมนกชมไม้เสร็จแล้วก็มานั่งกินบ่ายวัน อันนี้ดูท้องฟ้าเป็นสีฟ้าสวยงามมากท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ด้วยจ้ะ เอามาเดี๋ยวให้ค่อยชานชิมหน่อยสักหน่อยนึงค่ะขอบคุณนะคะ เอาล่ะท่านผู้ชม นี่ได้ใจนี่ก็คือ อิหยังก็ นางงามกินหมดแล้วอะทุกคนจ๋า มาเด้อ นางงามบอกว่าซุปของนางแซ่บได้บ่รู้ว่าข่อยเป็นจั่งใด What degree today 70 degree 20 องศาพี่น้องจ๋า แซ่บอยู่เนาะ เชอรี่เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บเชอรี่กันอีกนะ กินตั้ง3ก่อนพาจะกินหมด ไม่ได้ใจพี่น้อง พามากินหมึกเชอรี่กันแซ่บๆหมึกเชอรี่ ใส่ with แอลกอฮอล์ไหมวิมใส่แอลกอฮอล์ไหม Only sugar เหรอ เชอรี่เชื่อมใส่ sugar ใส่น้ำตาล แซ่บหลาย แค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวไปกินบรรยากาศข้างหลังที่สวยมีน้ำไหลผ่านแค่นี้เด้อจ้ะ ไปละพี่น้อง คำสุดท้ายมา last one จุ๊บจับจับจุ๊บจับ
What right's he got to wear that?